สวัสดีครับก็พบกับครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะครับในส่วนของรุกฆาตตลาดหุ้นนะครับประจำวันที่ 10 ตุลาคมนะครับ 2559 นะครับสำหรับตลาดในวันนี้นะครับเรามองว่าเซ็ตเนี่ยยังไร้ปัจจัยบวกที่โดดเด่นมาชี้นำนะครับโดยถ้าหากมาดูตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับก็ถือว่าออกมาแย่กว่าคาดนะครับโดยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะฮะแล้วก็อัตราการจ้างงานนะครับออกมาแย่กว่าคาดนะครับแต่กลับไม่ได้ส่งผลเชิงบวกต่อตลาดหุ้นสหรัฐนะฮะเนื่องจากตัวเลขทั้งสองตัวเนี่ยจะเป็นปัจจัยหนึ่งในการพิจารณาในเรื่องของการปรับขึ้นดอกเบี้ยของเฟดอยู่นะครับซึ่งถ้าตัวเลขออกมาแย่เนี่ยก็ทำให้มีการคาดการณ์กันว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอาจจะถูกขยับไปนะครับ ก็เลยทำให้ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าตัวเลขออกมาเนี่ยไม่ค่อยดีนักเนี่ยตลาดมักจะตอบสนองในเชิงบวกนะครับ ประกอบกับเงินบาทนะครับมีแนวโน้มอ่อนค่านะครับซึ่งเป็นปัจจัยที่กดดันการเข้ามาของฟันโฟในระยะสั้นด้วยนะครับ เช้านี้ก็ให้ติดตามในเรื่องของการดีเบตนะครับประธานาธิบดีสหรัฐนะฮะจากผลของการดีเบตนะครับครั้งก่อนเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าหากนางฮิลลารีนะครับได้เลือกเป็นประธานาธิบดีนะครับก็จะส่งผลต่อ sentiment เชิงบวกแก่ตลาดหุ้นมากกว่านะครับดังนั้นเนี่ยน่าติดตามผลนะครับผลโพลนะครับหลังการดีเบตนะครับในวันนี้โดยทางฝ่ายยังมองหากคะแนนของทรัมป์แซงหน้าฮิลลารีนะครับก็จะน่าจะเป็นตัวกดดันตลาดในภูมิภาคได้นะครับ เซ็ตนะครับยังไร้ปัจจัยบวกที่โดดเด่นชี้นำนะครับรวมไปถึงนะครับราคาน้ำมันนะครับ ดิบเนี่ยที่ย่อตัวต่ำกว่า50เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลอีกครั้งหนึ่งนะฮะน่าจะกดดันดัชนีหุ้นไทยต่อไปในวันนี้นะครับมองแนวรับบริเวณ 1,500 จุดนะครับหากหลุดนะครับมองแนวรับถัดไปอยู่ที่ 1,490 นะครับโดยมีแนวต้านอยู่ที่ 1,515 จุดนะครับสำหรับกลยุทธ์ระยะสั้นนะฮะหากดัชนีหลุด 1,490 จุดแล้วก็ตั้งจุด ตัดขาดทุนนะครับให้ชัดเจนหากขาดทุนเกิน 3% นะครับโดยหุ้นที่ยังคงอยู่ในพอร์ตนะครับ ก็คือตัว AOT นะครับตัว MTLS นะครับตัว TVO ตัว BLAND ตัว BWG แล้วก็ตัว Home Pro นะครับโดยสำหรับจุดตัดขาดทุนหากต่ำกว่า 3% นะครับของเราก็คือมองที่ AOT นะครับจุดตัดขาดทุนเราให้ไว้ที่384 บาทนะครับตัว MTLS นะครับเราให้จุดตัดขาดทุนไว้ที่ 18.30 บาทนะครับตัว TVO นะครับให้จุดตัดขาดทุนไว้ที่ 29.90 บาทนะครับตัว BLAND นะครับให้จุดตัดขาดทุนไว้ที่ 1.58 บาทนะครับตัว BWG ให้จุดตัดขาดทุนไว้ที่ 2.08 บาทแล้วก็ตัว Home Pro นะครับให้จุดตัดขาดทุนไว้ที่ 9.80 บาทนะครับ สำหรับคาดการณ์หุ้นที่ติด Cash Balance นะครับในวันนี้นะครับยังไม่มีตัวไหนครบเกณฑ์นะฮะเนื่องจาก เป็นวันแรก ของ สัปดาห์ในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับแต่ก็มีหุ้นที่เริ่มมีการส่อแววนะครับว่าอาจจะมีการ ติดนะครับ cash balance เข้ามาแล้ว1ตัวก็คือตัว BIZ นะครับ BIZ นะครับสำหรับประเด็นที่น่าติดตามนะครับก็คือในวันที่ 13เนี่ยจีนจะมีการประกาศตัวเลขนำเข้าแล้วก็ส่งออกนะครับวันที่ 14 ตุลานะครับสหรัฐก็จะประกาศตัวเลข PPI นะครับวันที่ 18 ตุลานะครับสหรัฐประกาศตัวเลขเงินเฟ้อนะครับวันที่ 19 นะครับจีนประกาศตัวเลขค้าปลีกนะครับวันที่ 20 นะครับสหรัฐนะครับประกาศยอดขายบ้านมือสองแล้วก็วันที่ 24 นะครับของบ้านเราเองนะครับไทยก็จะประกาศตัวเลขนำเข้าแล้วก็ส่งออกนะครับ ก็จบนะครับในส่วนของรุกฆาตตลาดหุ้นนะครับประจำวันที่ 10 ตุลาคมนะครับ